ยอมแล้ว
โซ โซ โซแน่ นั่น10 บาท 10 บาท10 บาทเร็ว เอาเป็ดมีเป็ด
ครับ
เจ้าคุณจันทร์
ได้ได้
พระราชทานตำแหน่งเจ้าเมืองสกลนคร
ได้ได้
และบ้านค้อน้อย ลักษณะเด่นประการหนึ่งของชาวกะเลิงโบราณ คือการสักรูปนกที่แก้มผู้ชาย จะเห็นได้ว่าผู้ชายในเผ่า มักนิยมการสักบริเวณเหนือหัวเข่า สะโพก เอว ข้อมือ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีรูปร่างเล็กกระทัดรัด ค่อนข้างเตี้ยและผิวคล้ำ มีนิสัยโอบอ้อมอารี ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวเรื่องของเพื่อนบ้าน ชอบตั้งบ้านเรือนตามเชิงเขา เพื่อใช้ป่าไม้เป็นแหล่งอาหาร สมุนไพร ปลูกฝ้ายทอผ้า ย้อมผ้า นิยมปลูกพืชป่า เช่น และชอบคบค้าสมาคมกับคนทั่วไป การแต่งกาย ผู้หญิงสวมเสื้อแขนสั้นหรือแขนกระบอกย้อมคราม ที่สาบเสื้อมีเหรียญ สะพายกระหยัง ขึ้นภูเขาเก็บผัก เก็บเห็ด หาหน่อไม้ ประเพณีและความเชื่อ เป็นการสู่ขอผู้หญิง
ยิ้มไม่เห็นฟันหน่อยครับ
เปลี่ยนกัน
โอ้ยโอ้ยงามหลาย
พวกหนูไม่จัดแถวเลย เริ่มจัดแถวเลยค่ะ จัดแถวดูด้วย ดูระยะห่างแถวด้วย
หนูตื่นแต่เช้าหนูจะแย่แล้วนะ
เหลือง ชุมชนวัดโพชัย อำเภอเจริญศรี และอำเภอบ้านม่วง
เดี๋ยวกลับไปใต้เลยเนาะ เอาแล้วไอ้ในแถวเนี่ยแม่น้ำโขงมัน ไปนะไปก่อน ไปเที่ยวงานสวยๆเลยครับ ไทย แล้วไทยนี่พญานาควันไหนพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปพรุ่งนี้
หลังใดจะได้ครองด้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2555 ในคืนนี้ครับ ส่วนฐานของปราสาทผึ้งนะครับก็จะมีอยู่ภาพ
แม่เดี๋ยวไฟติดจะยุ่งเลย
เจ้าอย่าไล่กันจังไปเจ้าอย่าตา มาตาได้ พรตาได้ ลูกหลานเอ้ยสาวเมืองสกลนครเอ้ย ท่านได้ยินเสียงนี้แล้วเจ้าคงเจ้าฟังได้ ท่านเจ้าเห็นนี้แล้วภาษาชาวตะบุ
การอพยพมาจากเวียงวัง มาตั้งบ้านเรือนในเขตอำเภอพรรณานิคม ผู้ไทยเผ่า คือผู้ไทยที่อพยพมาจากเวียงวัง มาตั้งบ้านเรือนในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ไทยเผ่าผู้ไทย มีลักษณะความเป็นอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นกลุ่มคนที่ทำงานหนัก มีความขยันขันแข็ง มักมี ทำนา ทำไร่ ค้าวั เท้าควาย นำกองเกวียนบรรทุกสินค้ากับผ้าผืนกว้างประมาณ 4-5 นิ้ว ย้อมครามบุสีดำ เรียกว่าผ้าดำหรือซิ่นดำ สวมเสื้อแขนกระบอกสามส่วน สีดำขีดสร้อยข้อมือ ข้อเท้า ที่ทำจากโลหะเงิน เกล้าผมเป็นมวยสูงตั้งตรง ใช้ผ้ามนหรือแพรมน
ยิ้มเร็ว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 ยิ้มยิ้ม เห็นหมดเลย เป็นไงสบายไหม5 กิโลตามเร็วมองยิ้มหน่อยเร็ว5 กิโลอีก5 กิโล3 ทุ่มมาตามเถอะ โซ่โซ่ เจอแล้วเผาโซ่ โซ่โซ่ยิงหมูอ่ะ ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อย เวลามันเวลากล้องมัน
ใครบอกเดินไม่ตรงเดินช้าไม้ตีหัวเลย
เล่นเอาไปหมูไปตวงแล้ว มาเร็ว โอ้ย มีเหล้าขาว ถูก ถูกต้องเลย
ฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง
ให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง 1,999 บาทค่ะ ขอตัวเลขมงคล